ว่าไม่บกพร่องต่อหน้าที่ เพราะเขาทุ่มเทอุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เมื่อได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ใด เขาจะทำหน้าที่นั้นอย่างดีที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดความบกพร่องเสียหายแก่งานในหน้าที่ เขาเข้าทำนองที่ว่าร้องให้สุดคำรำพันสุดแขน แคนให้สุดปีก ดังที่นักปราชญ์จีนชื่อว่าขงจื๊อกล่าวไว้ว่า เมื่อได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ใด จงทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุด ถ้าเขาให้เลี้ยงม้า ม้าจะต้องอ้วน ถ้าเขาให้เป็น เสหบดีกระทรวงการคลังเงิน จะต้องเต็มคลัง ประการที่สองบุคคลชื่อว่าไม่ละเว้นหน้าที่ เพราะเป็นผู้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เขาจึงไม่ละทิ้ง หน้าที่หรือผลัก ภาระหน้าที่ของตนไปให้คนอื่น เช่นผู้เป็นทหารย่อมไม่หนีทัพ ผู้เป็นบิดามารดาย่อมไม่ละทิ้ง หน้าที่ที่ ในการอบรมสั่งสอนบุตรธิดา ในนิทานอีสปมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ มารดาที่ไม่ทำหน้าที่ว่ากล่าวตักเตือนบุตรของตนเมื่อพบว่าเขาชอบลักขโมยในวัยเด็ก พอบุตรเติบโตก็กลายเป็นโจร อีกสรุปว่าเมื่อบุตรเป็นโจรบิดามารดาย่อมมีส่วนในการสร้างความเป็นโจรให้กับบุตร เหตุเพราะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการ อบรมสั่งสอนบุตรของตน ประการสุดท้าย บุคคลชื่อว่าไม่ทุจริตต่อหน้าที่ เพราะเขาไม่ปฏิบัติหน้าที่ไปในทางที่มิชอบ ด้วยกฎหมายและหลักศีลธรรม หมายถึงเขาไม่ใช้อำนาจหน้าที่ไปในการแสวงหาประโยชน์ให้กับตนเอง หรือคนอื่นในทางที่ผิดกฎหมายและผิดทำนองคองธรรม ประโยชน์ในที่นี้หมายรวมทั้งทรัพย์สินเงินทอง ตำแหน่งหน้าที่ ชื่อเสียงเกียรติยศ หรือสิทธิอื่นใดที่ไม่สมควรได้มาแต่ก็ใช้อำนาจหน้าที่ ที่ในทางผิดในทางมิชอบ จนกระทั่งได้มาตามที่ต้องการ นี้เรียกว่าการทุจริตต่อหน้าที่ พระพุทธเจ้าตรัสสอนต่อไปว่า ณตังทุจริตังจะเร แปลความว่าบุคคลไม่ควรประพฤติธรรมคือหน้าที่นั้นให้ทุจริต ทั้งนี้เพราะการทุจริตต่อหน้าที่เป็นเหมือนสนิมที่กัดกร่อนชีวิตและสังคมให้พังพินาศไปในที่สุด ชีวิตของบุคคลผู้บกพร่องต่อหน้าที่ละเว้น หน้าที่ และทุจริตต่อหน้าที่ย่อมมีแต่ความอ่อนแอเสื่อมโทรม อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในอดีตไม่ได้ ล่มสลายเพราะภัยจากภายนอกเพียงอย่างเดียว หากแต่บาป ทุจริตของประชาชนอันเป็นสนิมภายใน ก็มีส่วนสร้างความอ่อนแอให้กับอาณาจักรนั้นๆ จนต้องล่มสลายเมื่อภัยจากภายนอกมารุกราน ข้อนี้สมดังพุทธพจน์ในธรรมบทที่ว่ากายสาวะ มะลังสมุทธิตังเป็นต้น แปลความว่าสนิมเกิดแต่เหล็กย่อมกัดกินเหล็กฉันใด ธรรมที่ตนทำไว้ย่อมทำเขาผู้ไร้ปัญญาไปสู่ ทุคติฉันนั้น สมด้วยโคลงโลกนิติที่ว่าสนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อในตน กินกัดเนื้อเหล็กจนก่อนคล้ำ บาปเกิดแต่ตนคนเป็นบาป บาปย่อมทำโทษช้ำใส่ผู้บาปเอง สภาพของสังคมไทยในปัจจุบันมีการทุจริตและประพฤติมิชอบ